สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วครับ มาปะกับเมนูเด็ดๆ ครับ สุดยอดครับ กับข้าวก็ดี กับแกล้มก็อร่อยครับ ไก่อบปี๊บสูตรเด็ดครับ น้ำจิ้มซีฟู๊ดครับผม ปาเถอะ กว่าจะได้กิ๋นครับ ก่อนอื่นครับผม เอาไก่ครับ ตี้ไปซื้อกาดมาครับ ล้างให้สะอาดเลยครับ ทำความสะอาดให้ดีครับ เครื่องปรุงมันก็มีครับเนาะ หอมขาวครับ จะไคร้ครับผม รากผักชีครับ พริกไทยเม็ดครับผม ใบมะกรูดครับ เอาใส่ครกครับผม ตำรวมกั๋นหื้อละเอียดเลยครับ หลังจากตำเครื่องเรียบร้อยครับ ควัดเครื่องตี้เฮาตำครับ ใส่ในกะละมังครับ ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบนะครับผม ผงชูรสครับ ผงนัวเนาะ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลเหียน้อยครับผม ซอสฝาเขียวครับ สวกเข้าไปครับ น้ำมันหอยเหียน้อยครับผม ตัดสีแต่งสีครับ ด้วยซีอิ๊วดำครับผม หลังจากนั้นครับ เอามือหย่อมหย่อมหย่อมครับ หมักไก่ไว้ในกะละมังครับ ประมาณสัก 15 นาทีถึง 30 นาทีครับ ขั้นตอนนี้หื้อมันเข้าจิ๊นเข้าหนังนะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปครับ เอาไก่ตี้เฮาหมักเรียบร้อยแล้วครับ มาตั้งบนขวดครับ เซาะหาขวดใส่น้ำดีๆ ครับเด้อ ผมเอาตั้งบนเต๋าเลยครับ เฮ้ย นะครับ น้ำซอสมันจะเข้าไปในเนื้อไก่ครับผม เอาน้ำซอสเหลือๆ ครับ มาหยอดหื้อหน่อยครับผม หื้อมันหอมครับ เรียบร้อยครับ เอาปี๊บเข้าขวบละไว้ครับผม นี่ครับ เต๋าอบครับ ประดิษฐ์ขึ้นเองครับ อบไก่ อบหมู อบไส้ได้หมดครับผม สนใจ๋คอมเมนต์มาครับเด้อนะครับ เต๋ารุ่นนี้ครับ ทำเองครับ นี่ครับ หลังจากตี้เฮาเอาปี๊บครอบได้สักกำครับ เปิดมาผ่อ อุ้ย นะครับ ไฟลุกดีขนาดครับ เต๋ารุ่นนี้ครับ เนาะ เอาสีสันครับ หลังจากตี้ครอบไปถึงสักกำครับ เปิดดูรอบตี้สองครับ โอ้ ไก่ยังอยู่ในสภาพดีอยู่ครับเนาะ บ่ไหม้เตื้อครับ ค่อยอบไปครับ รอบสุดท้ายครับผม หลังจากตี้อบครับ อุ้ย สีสันหน้าต๋าน่ากิ๋นขนาดครับ ไก่อบปี๊บ สูตรเด็ด น้ำจิ้มซีฟู๊ดครับ สูตรอาหารเหนือบ้านเฮานะครับเนาะ ตะตะตะ อื้อ เหมาะครับ ดูครับ สุกทั่วถึงดีขนาดครับ เรียบร้อยครับผม ไก่อบปี๊บสูตรเด็ดครับ น้ำจิ้มซีฟู๊ดครับ ดูแก๋นคอมันเนาะ สีสันน่ากิ๋นครับ กับน้ำจิ้มซีฟู๊ดเหียน้อยครับผม เออ ดู กิ๋นกับข้าวก็ลำครับ กับแกล้มก็อร่อยครับผม เรียบร้อยครับ มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นนะครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ